อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ ติดตั้งฟิล์มไทเทเนียมเซรามิกภายใต้แบรนด์ WYNNONE นะฮะเป็นไทเป็นไทเทเนียมเซรามิกตัวท็อปนะฮะตัวนี้กันความร้อนสูงนะฮะ นอกมืดในสว่าง อันนี้ใช้รอบคันเป็น หกสิบ นะครับ บานหน้าก็ สี่สิบ นะครับ นี่ฮะมีสติ๊กเกอร์ฝากไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะพามาดูนะฮะว่าเราวัดฟิล์มแล้วจะกันความร้อนได้ขนาดไหนหลังจากที่ใช้เครื่องวัดนะครับ มาดูกันนะครับ นอกมืดในสว่างฮะตอนนี้แสงส่องผ่านเท่าไหร่ฮะมาดูกัน แสงส่องผ่านบรรทัดแรกนะฮะหรือช่องแรกนี่เองนะสิบสี่ ฟิล์มหกสิบนะฮะเก้าสิบเก้าจุดเก้านี่เอ่ออินฟราเรดนะครับโทษทีฮะเอ่อตัวนี้ รังสี ยู วี นะฮะเก้าสิบเก้าจุดเก้าเลยนะฮะแล้วก็ลดความร้อนเก้าสิบเก้า เท่ากันเลย เก้าสิบเก้าจุดศูนย์นะฮะโอเคนะฮะมาดูด้านใน ด้านในนะครับ นอกมืดในใสนะฮะข้างหน้านี่ใสเลยนะฮะกิ๊บๆแบบนี้เลยนะ ประตูก็ยังไม่มืดนะฮะดูด้านในนะฮะแต่ด้านนอกมืดแล้วนะครับโอเคใครสนใจ walk in หน้าร้านได้เลยครับ